สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราก็มาพบกับ jk kik นะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ การเลือกซื้อครีมกันแดดนั่นเองค่ะ การเลือกซื้อครีมกันแดดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน บางคนจะแบบว่าเฮ้ยจะเลือกซื้อครีมกันแดดแบบไหนก็ได้ไม่ต้องเลือก SPF อะไรพวกนี้ยุ่งยากแต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็จะต้องมารู้กัน ถ้าเกิดว่าคุณรักที่คุณอยากจะแบบสวย แบบว่าไม่ต้องดำเพราะแดดเนี่ย คุณลองมาดูกัน แดดไม่ได้ดำอย่างเดียว มันจะทำให้เราเป็นกระเป็นฝ้าได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญ แสงแดดเนี่ยมีรังสีอยู่หลายชนิดที่เรารู้จักกันนี้คืออุลตราไวโอเลตนั่นเองหรือว่า UV ซึ่งรังสีนี้เนี่ยนะคะจะถูกดูดซับโดยชั้นโอโซนค่ะ มีแค่ UVA และ UVB ที่ลงมาสู่พื้นโลกของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งรังสี2ชนิดนี้มีผลต่อผิวหนังของเรา โดยเฉพาะ UVA มีผลที่ทำให้เราเนี่ยเป็นกระเป็นฝ้าเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยได้ ส่วน UVB เนี่ยมีผลทำให้เกิดการแดง การแสบ การไหม้ของผิวหนัง และรังสีทั้งสองชนิดนี้นะคะ ยังทำให้เกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งจะทำลายโปรตีนพันธุกรรมทำให้ เกิดเนื้องอกผิวหนังได้ แต่คุณก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าวิธีนี้แหละจะมีวิธีการเลือกซื้อครีมกันแดดมาฝากกัน อย่างแรกก่อนเลย คุณต้องดูค่า SPF นะคะ คือซึ่งมันเป็นตัวบ่งบอกว่า ป้องกัน UVB ได้กี่เท่า ส่วน UVA ยังไม่มีค่ามาตรฐานนะคะ ปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้ PA แล้วก็เครื่องหมายบวก อย่างที่เราเห็นแบบ PA บวกเท่าไหร่ตามปกติคนไทยเนี่ยมีผิวที่คล้ำ ซึ่งเม็ดสีสามารถป้องกัน UVB ได้บ้างแล้ว ดังนั้นค่ะ SPF มากกว่า 15 และ PA บวกบวกบวกขึ้นไปก็เพียงพอแล้ว จำไว้ SPF มากกว่า 15 และ PA บวกบวกบวกก็พอแล้ว อย่างที่สองค่ะ คุณต้องดูว่า กิจกรรมที่คุณทำนั้น คุณทำอะไรหรือว่าคุณอยู่ในห้องแอร์โอเค ไม่ต้องใช้ค่า SPF มากมายหรอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักกีฬา คุณต้องเจอแดด ต้องออกกำลังกายกลางแจ้ง มีเหงื่อว่ายน้ำอุ้ยนี่แหละค่ะ คือเอาง่ายๆทำงานกลางแดดแหละ ต้องใช้ SPF ต้องใช้ SPF ที่สูงขึ้นค่ะ แล้วก็เลือกประเภทที่กันน้ำได้ก็ยิ่งดีนะคะ แต่มันจะมีพวกประเภทที่แบบว่า เฮ้ย พอเราทาแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะโดนแดดได้เลยนะคะ แบบว่าทาพิสูจน์ฉันทาแล้วโดนแดด ก็คือคุณเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงแดดเหมือนกันอย่างเช่น อาจจะใส่แว่นใส่หมวกเนื่องจากครีมกันแดดไม่ได้กันได้ 100% นะคะปริมาณก็ควรใช้ในปริมาณที่ไม่เกินแล้วก็ไม่น้อยมากเกินไปเพราะว่าสารเคมีเนี่ยอาจจะทำปฏิกิริยาทำให้ลดคุณภาพลงไปได้ด้วยจำนวนครั้งที่ทาต่อวันนี้จะเป็นอันนี้คือบางคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเฮ้ยทาเท่าไหร่ก็ได้ตอนเช้าก็ทาตอนกลางวันอุ้ยทาหมดทุกอย่างมันก็สำคัญเหมือนกันจำนวนครั้งการทาถ้าอยู่ในออฟฟิศ ห้องแอร์สบายสบายวันละครั้งก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าเกิดว่าทำงานกลางแดดโดนลมโต้ลมอาจจะทาเติมได้ถ้าเกิดว่าว่ายน้ำก็ต้องทาทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะยี่ห้อราคาเนี่ยมันไม่สำคัญเลยขอให้มีคุณภาพครบไม่มีปฏิกิริยาต่อผิวอย่างเช่นคันหรือว่าทาแล้วมันเป็นผื่นคันเนี่ยอย่าเลือกใช้เราต้องดูให้ดีๆต่อไป อาหารค่ะ คุณก็คือเอาง่ายๆทุกคนคงไม่คิดหรอกว่าครีมกันแดดมันจะเกี่ยวกับอาหารแต่ว่ามันก็เกี่ยวอย่าลืมทานอาหารที่มีความสามารถกำจัดอนุมูลอิสระอย่างเช่นวิตามินเกลือแร่ในผักทุกชนิดและผลไม้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้จักที่จะเลือกใช้ครีมกันแดดให้เหมาะสมกับกิจกรรมแล้วก็ ชีวิตประจำวันของคุณแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะปกป้องผิวว่าสวยถึงแม้ว่าจะอย่างนี้แต่ก็ต้องบำรุงเอาไว้นะคะอย่าไปกลัวเกรงมันกับแดดคือบางคนจะมั่นใจฉันทามาแล้วท้าแดดได้เลย 100% มันไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะได้แบบครึ่งครึ่งมันก็ไม่ทำให้เราดำไปกว่านี้นะคะวันนี้ก็ต้อง จาก วันนี้ค่ะมาจาก Ready Issue นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ บาย ก็มาพบกับ jk kik ได้ค่ะ